มันดูดมือน้อยอ่ะ
ปลาดาวค่ะปลาดาว
แล้วเนื้อหลุดเข้าไปข้างในครับปากมันกลมข้างใน
จริงเหรอ
เหรอคะอืม
จริงครับดูนะครับที่ปากมัน
เออ
อันไหนคือปากมัน
นั่นน่ะที่กลางๆข้างที่เป็นนิ้วเป็นนิ้วขามทั้งนั้น
โอ้เนี่ยน่ะมันออกมาเมื่อกี้ เนี่ยมันหุบเข้าไปแล้วมันหุบเข้าไปแล้วอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังดิ้นอยู่พี่ก้อย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันดิ้นกระดุกกระดุก
นิ้วพลาดไปนิ้วเหรอ
เป็นปลาดาว
อู้ แหยงว่ะเอาไปคืนพี่เต่าก่อน
เออไป เอามันไปลอยทะเล
ไปแล้วเอาไปปล่อย
ไปแล้วปลาดาวไปปล่อย